แม่จ๋าแม่แม่ อ๋อ ร้องเป็นเพลงเลยอยู่ไหน ครูโอมาด้วยเหรอคะ สวัสดีค่ะครูโอ จริง ครูโอค่ะ มาดูใครอะคะ มาดูหนูแน่เลย ครูโอบอกว่า เปล่าไม่ใช่ มาดูหนูหรือมาดูครูนิวคะ แม่ <laughs> แซวนะคะแซวค่ะครูขา แม่ไอซ์อยู่ไหนคะสรุป อยู่ยังอยู่ไหนอ๋อ ก็เห็น อ๋อความสวยวันนี้ไม่โดดเด่นไงก็เลยแบบ วันนี้หนูสวยกว่าแม่เพราะว่าหนูไปแต่งหน้าร้านมา ใช่ไหม แม่น่าจะแพ้หนูเยอะมากเพราะว่าหนูสวยกว่าเยอะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ <laughs> ไม่ได้ จะมาลงมาหล่อเลยนะคะสวยขนาดนี้ พ่อแม่จ๋า เสียงปรบมือให้แม่ไอซ์หน่อยจ้า ดีใจแอบมาดูลูกสาว <laughs> มาร้องเพลงนี่มา มาเร็วร้องเพลงไหมจ๊ะ แม่หนูร้องได้เพลงหนึ่งค่ะหนูชอบฟังมากเลยตอนเด็กๆ A B C D E F G พ่อแม่อยากฟังเพลงอะไรไหมคะ ไหนบอกหน่อย เมดเล่คุณลำฟังเพลงเร็วใช่ไหมคะเนี่ย อยากเต้นแล้วคุณแม่บอกอยากเต้นแล้วเริ่มง่วงแล้วนะ ใครอยากฟังเพลงเร็วขอเสียงหน่อยจ้า ไปเลยจ้า นาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาที่ขวาสัญญาณไม่ถึงเขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งหลังควายเมื่อเกี่ยวเขียวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้ง ไปได้ดีมีค่าแล้วลืมสายตา คนซื่อชื่อดวงได้เจอคนเล็บแดงแดงแม่ปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื่อชื่อดวงเขาเดินเทสอง นึกไว้แล้วแลเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเลี้ยวคน ลวงให้เรามองบนนี่หรือใจนาง พอดังก็ลืมล้างควาย ได้เจอคนเล็บแดงๆปากแดงแก้มแดงแดงในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื้อชื่อรวงเขาลืมหัวไม่สน นึกไว้แล้วแหละเขียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียว ลวงให้เรามองบนนี่หรือใครคน พอดังก็ลืมล้างควายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่ออีกต่ออีกค่ำคืนนี้นะ กลับบ้านไปนอนหลับปุ๋ยอย่าลืมฝันถึงต้นข้าวนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนน่ะฝันดีน่าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี ว่าพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาสิ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง พาแม่หนูมาเต้นซะแล้ว ขอบคุณค่ะ อย่าเต้นแรงนะไม่อายอายเขาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนได้ทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายรายหน้าหยิกกระซิบกระซิบน่ารักน่าดี เขียนมาอ่อนอ้อซอขอหน่อย คำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆแต่ถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บนุบนับหมุบมับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาสิ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ไม่ถึงก็จวนได้ทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายรายหน้าหยิกกระซิบกระซิบน่ารักน่าดู เพียนมาอ้อซอ มองสนองมากมี ฝันว่าคิดอยู่ความก็ถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บนุ่มนับหมุบมับเขาจับเขาจีบตกใจตื่นมาเสียที แหม เสียดายจังช่วยร้องหน่อย เสียดายจัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะต่อเลยต่อเลยนะเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีทมไปมาเรียกลำไยทำไมเล่านะ หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนาจะเรียกฉันว่าอะไร ช่วยร้องหน่อยจ้า น้องกิบเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องหันน้องขวัญเพื่อนบีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่ น้องแพรน้องพิมพ์น้องเฟิร์นยังพอ กันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีฉันสวยทรงนี้ ลูกครึ่งแบบมาริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทัน สมัย จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำไฮไลท์กระเป๋าก็คอกเขาได้กางเกงก็อีลีวายจะเรียกลำไยและคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดีคุณแม่เต้นก่อน ไม่งั้นไม่เดินไปรับนะคะ น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ เธอหรือจะ สวยทรงนี้ลูกครึ่งแบบมาริกันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทัน สมัย จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำให้ไลท์กระเป๋าก็ค ก็ได้กางเกงก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยแล้วคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี สาว AF ต่ออีกสักหนึ่งบทเพลง เมื่อกี้คุณแม่ขอสาว AM มา เพลงนี้เอาไปแทนก่อนนะคะ ไม่ได้เตรียมเพลงมา ไหนใครจริงใจ ยกมือขึ้นหน่อย โอ้โห จริงใจมีแฟนได้ยังคะเนี่ย อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี นิ้วชี้ให้ด้วยนะคะ เจอแต่คนใจดำและชอบทำให้ช้ำสวง เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ ขอบคุณค่ะ คนจริงจังจริงใจยังไม่เคยเจอ เจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง และขอหนึ่งอย่างสองทางมีแฟนแล้วไม่เอาว่ารักเขานั้นไม่ดี มีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอขอบคุณค่ะ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ขอเสียงคนยังไม่นอนหน่อยจ้า ใครยังไม่นอน ขอบคุณค่ะ อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยถ้าพี่ได้มา ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี เด็กนิ้วชี้ให้ด้วยนะคะ เจอแต่คนใจดำและชอบทำให้ช้ำสวง เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจยังไม่เคยเจอ อยากเจอคนจ จริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้นยกมือหน่อยนั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขอหนึ่งอย่างโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอาเพราะรักเขามันไม่ดียังมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนที่ดีแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนที่ดีแถวนี้มีไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ